เรามาคุยกันเรื่องที่แบบเป็นไวรัลทั้งโซเชียลเลยดีกว่าครับ
ค่ะ เรื่องคลิปที่โมนาโกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือมีคลิปผู้หญิงไทยคนหนึ่ง แต่งตัวหรูมาก อลังการมาก ให้สัมภาษณ์ช่อง TikTok ต่างประเทศ
อืม
ตอนแรกคนก็งงๆว่าใครกันนะ พอซูมเข้าไปดูดีๆ เท่านั้นแหละ อ้าว นี่ครูอ้อยเข็มทิศชีวิตฐิตินาถ ณ พัทลุงนี่นะ
ใช่ค่ะ คือภาพมันเปลี่ยนไปจนแทบจะเป็นคนละคนเลยนะ
จริงครับ จากที่เราจำได้คือชุดขาวเรียบๆ สอนเรื่องธรรมะ ตอนนี้กลายเป็นมาดามใส่ชุดโอ๊ตกูตัว คือคำถามคือเขาไปถึงจุดนั้นได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ปรากฏการณ์นี้มันน่าสนใจมากนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการเปลี่ยนลุคของคนคนเดียวแต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสังคมเราด้วย
ครับ
ทั้งความต้องการที่พึ่งทางใจ หรือว่าต้นแบบความสำเร็จ การปรากฏตัวครั้งนี้เหมือนเป็นการเปิดตัวซีซั่นใหม่ของแบรนด์ฐิตินาถ ณ พัทลุงเลยก็ว่าได้ค่ะ
ซีซั่นใหม่ที่โมนาโก ฟังดูน่าติดตามมาก งั้นเราต้องย้อนกลับไปดูซีซั่นแรกกันก่อนเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นมายังไงครับ
ต้องย้อนไปที่พื้นเพของเธอเลยค่ะ เธอมาจากตระกูลเก่าแก่ณพัทลุง เป็นลูกสาวอดีตนักการเมือง
อ๋อ โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ การศึกษาก็ระดับท็อปเลยนะ มีทั้งบริหารที่ ABAC MBA จากศศินทร์แล้วก็เศรษฐศาสตร์จาก University of London
โห
แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนปฐมบทของเรื่องทั้งหมดเลย ก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 ค่ะ
โอ้โห ช่วงนั้นนี่คือฝันร้ายของผู้ประกอบการไทยนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้างครับช่วงนั้น
เรียกว่าล้มทั้งยืนเลยค่ะ ธุรกิจที่ทำกับสามีล้มละลาย
ครับ
ที่แย่กว่านั้นคือสามีก็มาเสียชีวิตกระทันหัน ทิ้งให้เธอต้องเจอกับหนี้สินที่ว่ากันว่าสูงถึง 100 ล้านบาท
100 ล้าน
ใช่ค่ะ พร้อมกับลูกชายคนเดียว คือคุณทะเลที่ตอนนั้นยังเล็กมากๆอยู่เลย
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่มืดแปดด้านมากเลยนะหนี้100 ล้านแถมต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอีก แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะนี่คือจุดที่เธอนำมาสร้างเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังที่สุด
แค่ 2 ปี
2 ปี
ใช่ค่ะ โดยใช้หลักธรรมะกับการบริหารจิตซึ่งเรื่องนี้แหละค่ะ ที่กลายเป็นตำนานผู้ก่อตั้งหรือ founding myth ของเธอเลย
น่าสนใจคำว่าตำนานผู้ก่อตั้งนะครับ มันหมายความว่ายังไง
หมายความว่ามันเป็นเรื่องราวที่ทรงพลัง สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นหัวใจที่ทำให้คนเชื่อมั่นในตัวเธอ ที่สำคัญคือมันเป็น narrative ที่พิสูจน์ได้ยาก
อ๋อ
คือไม่มีใครรู้รายละเอียดจริงๆหรอกค่ะว่าหนี้100 ล้านเนี่ยปลดได้ยังไงใน 2 ปี แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับพลังของเรื่องเล่าที่มันสร้างขึ้นมา
ครับ มันทำให้เธอเป็นเหมือนฮีโร่ที่ฝ่ามรสุมชีวิตมาได้ด้วยพลังใจและธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนกำลังสิ้นหวังอยากได้ยินที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ พอมีเรื่องเล่าที่แข็งแกร่งขนาดนี้ การต่อยอดก็คงไม่ยาก หลังจากนั้นเข็มทิศชีวิตก็ถือกำเนิดขึ้น
ใช่ครับ ปี 2547 หนังสือเข็มทิศชีวิตก็ออกมาแล้วก็ดังเป็นพลุแตกเลย กลายเป็น bestseller ทันที ครับ เนื้อหาก็จะเป็นธรรมะประยุกต์เข้าใจง่าย
ใช่ค่ะ เหมือนคู่มือชีวิตฉบับเร่งรัด
ๆ แล้วจากหนังสือก็กลายมาเป็นคอร์สสัมมนาที่ดังยิ่งกว่าเดิมอีก เข็มทิศจิตใต้สำนึก
อืม
ซึ่งจุดที่ทำให้มันบูมสุดๆ เลยก็น่าจะเป็นตอนที่
ตอนที่ดาราเข้าไปเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตอนที่เหล่าซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทย แห่กันไปเข้าคอร์ส จนเธอได้ฉายาว่าอาจารย์ของเหล่าซุปตาร์เลย มีทั้งคุณอ้ำพัชราภา คุณวุ้นเส้น คุณกะละแม
กลยุทธ์นี้ฉลาดมากค่ะ การมีคนดังมาเป็นเหมือน brand ambassador มันช่วยยกระดับคอร์สให้ดูพรีเมียม
จริงครับทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงได้ทันทีเลย
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเอง การเอาหลักการ NLP หรือ Neuro Linguistic Programming มาผสมกับธรรมะในยุคนั้นมันใหม่มาก
NLP มันคืออะไรครับ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหม
NLP มันคือศาสตร์ที่ว่าด้วยการใช้ภาษาเพื่อโปรแกรมสมองกับจิตใต้สำนึกของเราใหม่ค่ะ จุดเด่นคือมันให้ความรู้สึกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นเทคนิคที่จับต้องได้
อ๋อ เหมือนมี how to ที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันตอบโจทย์คนเมืองในยุคนั้น ที่ไม่ใช่แค่อยากสงบ แต่อยากแก้ปัญหา อยากประสบความสำเร็จด้วย มันให้เครื่องมือที่ดูทันสมัยกว่าการนั่งสมาธิหรือเข้าวัดฟังธรรมแบบเดิมๆ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนได้ทั้งความสงบทางใจแบบธรรมะ แต่ก็ได้เครื่องมือแบบตะวันตกมาใช้แก้ปัญหาชีวิตด้วย พอภาพลักษณ์พรีเมียม มีดาราการันตี เนื้อหาก็น่าสนใจ ราคาคอร์สก็คงไม่ธรรมดาแน่
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ มีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาทเลยนะ
ๆ โอ้โห
ซึ่งข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่าในช่วงพีคๆเนี่ย บริษัทของเธอมีรายได้จากคอร์สพวกนี้เฉลี่ยปีละ 90 ล้านบาท
ปีละ 90 ล้าน โห นั่นมาระดับอุตสาหกรรมแล้วนะ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปใช่ไหมครับ เพราะหลังจากยุคทองมันก็มีมรสุมลูกใหญ่ ๆ เข้ามาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เริ่มจากประเด็นที่ดาราคนดังบางคนเริ่มถอยห่างออกมา
ครับ
มีกรณีการนำภาพไปใช้โปรโมทโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างเช่น ครูเงาะ กาลาแม หรือเอ๋มณีรัตน์ที่ออกมาบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว ซึ่งก็เริ่มทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นมา
แต่เรื่องที่น่าจะกระทบความน่าเชื่อถือมากที่สุดคงหนีไม่พ้น คดีหุ้น ABC ใช่ไหมครับ
เรื่องนั้นร้ายแรงมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องกฎหมายที่มีหลักฐานชัดเจน
ครับ กรณีนี้กลตเขาใช้มาตรการลงโทษทางแพ่ง กับเธอและพวกรวม 10 ราย ในข้อหาสร้างราคาหุ้น หรือที่เรียกกันว่า ปั่นหุ้นของบริษัท ABC ค่ะ
พอเป็นเรื่องปั่นหุ้นนี่ มันทำลายภาพลักษณ์สายธรรมะอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
ถูกต้องค่ะ มันสั่นคลอนแกนกลางของแบรนด์อย่างรุนแรงเลย ประกอบกับเสียงวิจารณ์เรื่องค่าคอร์สที่แพงเกินจริง แล้วก็ลักษณะการสอนที่บางคนมองว่าคล้ายลัทธิ
อืม
จนมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันหลายคดี สุดท้ายเรื่องราวของเข็มทิศชีวิตในไทย ก็ค่อยๆ เงียบลง จนเธอประกาศปิดคอร์สอย่างเป็นทางการในปี 2563 แล้วก็ย้ายไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ
ซึ่งถ้ามองในเชิงกลยุทธ์ มันอาจไม่ใช่แค่การหนีปัญหา
อาจจะเป็นการล่าถอยเพื่อไปตั้งหลักในสมรภูมิใหม่ครับ
ซึ่งสมรภูมิใหม่ที่ว่านั่นก็คือโมนาโก และนำเรากลับมาที่คลิปไวรัลล่าสุดนี้เอง
ใช่ค่ะ ในคลิปนั้นเธอให้สัมภาษณ์กับช่อง The School of Hard Knocks ไว้ น่าสนใจมาก เธอบอกว่าตัวเองเป็น millionaire หรือเศรษฐีเงินล้าน ตั้งแต่อายุ 28 แล้วก็กลายเป็น billionaire
ตัวเลขที่เธอกล่าวอ้างนี่น่าทึ่งมากนะคะ เธออ้างว่าเคยทำเงินได้ถึง 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,560 ล้านบาท
โอ้โห
ภายในเวลาแค่ 6 เดือน จากธุรกิจที่เรียกว่า IP Licensing แล้วก็ยังใช้เรื่องราวเดิมคือเริ่มต้นจากหนี้ติดลบ 3 ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็คือราวๆ 100 ล้านบาทนั่นเองค่ะ
แล้วก็มีประโยคเด็ดๆ ที่เป็นไวรัลเต็มไปหมดเลย อย่างถ้าอยากรวยให้คบเพื่อนรวย
ประโยคนี้คนพูดถึงเยอะมาก
หรือประโยคที่แรงกว่านั้นคือ คนจนจะฉุดให้คุณต่ำลง แล้วก็มีคุณไม่ใช่ต้นไม้ที่บอกให้คนลุกออกไปใช้ชีวิต ฟังดูแล้วมันคนละม้วนกับตอนเข็มทิศชีวิตเลยนะครับ
คนละม้วนอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ นี่คือการรีแบรนด์ครั้งมโหฬารเลยนะ จากเดิมที่ขายความสุขทางใจ ซึ่งเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้ มาสู่การขายความร่ำรวย
ซึ่งวัดผลได้ชัดเจนกว่ามาก
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยน Product จากธรรมะ มาเป็นไลฟ์สไตล์แบบโมนาโก ซึ่งเข้าใจง่ายและขายง่ายกว่าในตลาดโลก
พอเรื่องมันดังขึ้นมาก็แน่นอนว่าต้องมีคนไปขุดคุยต่อ แล้วก็เจอเรื่องน่าสงสัยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ อย่างที่รายการพุทธทอล์กเขาตั้งข้อสังเกตไว้
ใช่ค่ะ ประเด็นแรกคือตัวคลิปเองเลย มันดูจัดฉากไปหน่อยไหม
ครับ
การที่คนสัมภาษณ์เดินดุ่มๆ เข้าไปทักคนที่ไม่รู้จัก แล้วถามว่าคุณเป็นเศรษฐีหรือเปล่า มันดูแปลก
แถมการตอบคำถามของเธอก็ดูเตรียมตัวมาดีมาก รู้มุมกล้องหมด
ๆ ใช่ค่ะ แล้วที่แปลกกว่านั้นคือคอมเมนต์ในคลิปต้นทาง
อ๋อ ที่มีคนเข้าไปพิมพ์คล้ายๆกันหมดเลยว่า อยากให้เธอเป็น mentor
ใช่ค่ะ เหมือนเป็น pattern เดียวกัน ซึ่งมันผิดวิสัยของคลิปอื่น ๆ ในช่องนี้ที่จะมีความหลากหลายกว่ามาก
ชวนให้สงสัยว่าอาจจะเป็นการปั่นกระแส
แต่เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นอีกค่ะ เมื่อขุดลึกลงไปที่ธุรกิจใหม่ของเธอ คือแอปพลิเคชันชื่อ Soul
ครับ
เป็นแอปด้านสุขภาพจิตที่พ่วงเรื่องการเงินและความยั่งยืนเข้าไปด้วย แถมยังมี partner เป็นถึงซาร่าเฟอร์กูสันดัชเชสแห่งยอร์กด้วยนะคะ
โปรไฟล์ดูดีมาก แต่พอไปดูข้อมูลหลังบ้าน กลับไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ ข้อมูลพบว่ายอดดาวน์โหลดใน Android ยังน้อยมากแค่หลักพัน ส่วนรีวิวใน Apple Store ที่น่าแปลกคือ 70%ของรีวิวเป็นชื่อคนไทย
เอ้า
เหมือนกับว่ากลุ่มผู้ใช้หลักยังเป็นคนไทยอยู่ แต่จุดที่น่าสงสัยที่สุดยังไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะ
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ มีการอ้างอิงถึงบทความของนักลงทุนคนหนึ่งชื่อดาเมียน ที่บอกว่าลงทุนในแอปนี้ไปถึง 37 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
เดี๋ยวนะครับ บทความนักลงทุน อย่าบอกนะครับว่า
อย่างที่คิดเลยค่ะ พอมีคนนำภาพโปรไฟล์ของนักลงทุนที่ชื่อดาเมียนคนนี้ไปตรวจสอบด้วยโปรแกรมเช็คภาพ AI
ผลออกมาว่าไงครับ
ผลออกมาว่าภาพนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นโดย AI ถึง 99%และเมื่อลองค้นหาชื่อนักลงทุนคนนี้ในโลกออนไลน์ก็ไม่พบตัวตนอยู่จริงเลย
โอ้โห นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ เหมือนสร้างตัวละครปลอมๆขึ้นมาเพื่อการันตีธุรกิจตัวเอง แถมข้อมูลบริษัทที่เกี่ยวข้องในไทย งบกำไรขาดทุนล่าสุดก็แจ้งว่าเป็นศูนย์ทั้งหมดด้วย
ถูกต้องค่ะ พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกัน ทั้งคลิปที่ดูจัดฉาก คอมเมนต์ที่เป็น pattern แอปที่ยอดดาวน์โหลดสวนทางกับโปรไฟล์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุน AI
ครับ
ทั้งหมดนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า นี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแคมเปญการตลาดที่ถูกวางแผนมาอย่างดีมาก
เพื่อสร้างตัวตนใหม่ในระดับนานาชาติ
ๆ ใช่ค่ะ และโปรโมทธุรกิจใหม่ไปพร้อม ๆ กัน
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ ตั้งแต่หนี้100 ล้าน คดีความจนมาถึงภาพนักลงทุน AI ผมอดสงสัยไม่ได้เลยว่าทำไมเรื่องราวแบบนี้ถึงยังขายได้เสมอ อะไรในสังคมเราที่ทำให้คนยังต้องการฮีโร่หรือต้นแบบความสำเร็จแบบนี้อยู่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และมันก็คือหัวใจของเรื่องนี้เลย ขอยกบทวิเคราะห์ของรศดรสมชัยภักภาสนาวิวัฒน์มาอธิบายภาพใหญ่นะคะ เขาชี้ว่าโลกปัจจุบันมันบีบคั้น และทำให้คนเครียดมากขึ้นจากหลายปัจจัย
ครับ
อย่างแรกคือเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวมานาน การแข่งขันสูงขึ้น คนรู้สึกว่าอนาคตมันไม่แน่นอน
แล้วก็มีเรื่องสังคมผู้สูงอายุที่ภาระต่างๆ จะตกอยู่กับคนวัยทำงานมากขึ้น ความเหลื่อมล้ำก็สูงขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ แถมยังมีเรื่องเทคโนโลยีกับ AI เข้ามา disrupt อีก คนจำนวนมากกลัวตกงานไม่มั่นคงในอาชีพ
ๆ พอปัจจัยลบเหล่านี้มารวมกัน
มันทำให้ผู้คนรู้สึกเคว้งคว้าง ไม่มั่นคงและโหยหาที่พึ่งทางใจ หรือผู้นำทางความคิดที่จะมาบอกพวกเขาว่า คุณทำได้ มันมีทางออก
ซึ่งช่องว่างตรงนี้เองที่เปิดโอกาสให้ไลฟ์โค้ชหรือคนที่มีเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจก้าวเข้ามาเติมเต็ม โดยเฉพาะคนที่มีเรื่องราวการผ่านวิกฤตมาก่อน มันยิ่งดูน่าเชื่อถือ
ถูกต้องค่ะ และในยุคดิจิตอลที่ใครก็สร้างตัวตนผ่านโซเชียลมีเดียได้ เรื่องนี้ยิ่งทำได้ง่ายขึ้น ทีนี้ถ้าถามต่อว่าทำไมต้องเป็นโมนาโก ก็เพราะมันคือศูนย์รวมของมหาเศรษฐี ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ของเธอ
อ๋อ
คนกลุ่มนี้แม้จะรวยล้นฟ้า แต่ก็มีความกดดันทางธุรกิจมีความเครียด มีภาวะจิตตก ไม่ต่างจากคนทั่วไป การเอาตัวเองไปวางไว้ที่นั่น จึงการเป็น repositioning ที่ฉลาดมาก
เป็นการประกาศว่า ฉันคือโค้ชสำหรับคนระดับนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
สรุปแล้วเส้นทางของฐิตินาถ ณ พัทลุง ก็คือการเดินทางที่น่าทึ่งมากนะครับ จากครูอ้อยเข็มทิศชีวิตในไทย ที่ขายธรรมะประยุกต์และความหวังให้กับมวลชน
ค่ะ
สู่การเป็นมาดามอ้อยที่โมนาโกไลฟ์โค้ชและนักลงทุนที่ขายความสำเร็จและไลฟ์สไตล์หรูหราให้กับกลุ่มอภิมหาเศรษฐี เป็นการสร้างตัวตนใหม่ที่แทบจะลบภาพเดิมทิ้งไปหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อ ในยุคที่ภาพลักษณ์ตัวตน และเรื่องราวความสำเร็จ สามารถปรุงแต่งและนำเสนอผ่านสื่อดิจิทัลได้อย่างง่ายดายและแนบเนียนขนาดนี้
ครับ
เส้นแบ่งระหว่าง แรงบันดาลใจที่แท้จริง กับการตลาดที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยลมันอยู่ตรงไหนกันแน่ และในฐานะผู้เสพสื่อ เราจะมองเรื่องราวเหล่านี้อย่างเท่าทันและมีวิจารณญาณได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดที่เราทุกคนต้องเก็บไปขบคิดกันเองค่ะ